สวัสดีครับ มาพบกับพี่จัมโบ้เอกันอีกครั้งกับช่อง YouTube ทีเด็ดบอลเต็งจัมโบ้เอในวันที่ 20 มกราคม 2564 สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่ฝากเป็นกำลังใจให้พี่จัมโบ้โดยกดไลค์และกดปักตะไคร้พี่จัมโบ้ด้วยนะครับ วันนี้พี่จัมโบ้ได้นำเอาฟุตบอลพรีเมียร์ลีก มาวิเคราะห์กันครับ ซึ่งจะเป็นคู่ระหว่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มพบกับเจ้าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งปีศาจแดงนั้นต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง และคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 35 นาทีครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ซึ่งฟูแล่มอยู่อันดับที่ 18 แข่งไป 17 นัด ชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 9 ครับ ยิงไป 14 เสีย 25 มี 12 คะแนน ส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับ แข่งไป 18 นัด ชนะ 11 เสมอ 4 แพ้แค่ 3 ยิงไป 34 เสีย 24 มี 37 คะแนน ทีนี้เรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมที่เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ เจ้าสัวน้อยฟูแล่มไม่เคยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย เสมอไป 1 แพ้ถึง 3 ซึ่งนัดล่าสุดนั้น แพ้กับแมนเชสเตอร์ไป 0-3 เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ เรามาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในบ้านของฟูแล่มกัน เสมอไป 3 ครับ แพ้ไป 2 ซึ่งนัดล่าสุดนั้นแพ้กับเชลซีไป 0-1 เมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมา ส่วนปีศาจแดง 5 นัดหลังสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ ชนะไป 3 เสมอ 2 และนัดล่าสุดนั้นเสมอกับลิเวอร์พูลไป 0-0 เมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมา พี่จัมโบ้ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วนะครับผม เจ้าสัวน้อยเนี่ยไม่น่าจะรอดแมนยู แต่พี่จัมโบ้มองอีกมุมหนึ่งว่าในบ้านของเจ้าสัวนั้น ที่เล่นกันในบ้าน 5 นัดเนี่ยเจ้าสัวน้อยเสียประตูน้อยมาก และได้พักมากกว่าแมนยูอยู่ 1 วัน พี่จัมโบ้ขอยิงลำแสงไปที่ อยู่รองฟูแล่มที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ พี่จัมโบ้ต้องบอกก่อนว่าบทวิเคราะห์นี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จัมโบ้เท่านั้น อาจจะตรงใจใครหรือไม่ตรงใจ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และท่านใด ต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมพี่จัมโบ้มีกลุ่มไลน์ VIP ไว้คอยให้ทีเด็ดเพิ่มครับ โดยพิมพ์มาที่ @jat365 ได้เลยครับ และส่วนท่านใดกำลังมองหาเว็บดีๆ เว็บที่ได้มาตรฐานและเป็นเว็บตรงเล่น พี่จัมโบ้ขอแนะนำเว็บที่พี่จัมโบ้เล่นอยู่ โดยเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยและโควิดยังระบาดอยู่ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปของพี่จัมโบ้ในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ